สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรุณศรีเมืองครุธ ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ภายใต้การปฏิบัติงาน การขับเคลื่อนนโยบาย และบริหารจัดการ โดยเสี่ยวสมาร์ทโมเดล ขอรายงานการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือน ดังนี้ การจัดโครงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมแสงทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น โดยมีท่านดอกเตอร์นิพนธ์ ก้องเวหา ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธาน พร้อมด้วยผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา ในสังกัด และผู้มีเกียรติมาร่วมงาน มีระบบคัดกรองเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด ผู้มาร่วมงานสวมหน้ากากอนามัยทุกคน กำหนดจุดคัดกรอง บุคลากรและผู้มาติดต่อราชการ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง มีการวัดอุณหภูมิและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ที่มาติดต่อราชการ และได้ทำประกาศการปรับลดเวลาและวันทำงานของบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ตามประกาศของจังหวัด และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ทั้งภายในและภายนอกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น งานมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา การติดตามประเมินผล การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ได้กำหนดผู้รับผิดชอบตัวบ่งชี้ ประเด็นพิจารณา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการติดตาม ประเมินผล ได้ประชุมการติดตามประเมินผล การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ติดตามการรายงานแบบติดตามจากผู้รับผิดชอบประเด็นพิจารณาที่เกี่ยวข้อง และเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองดำเนินการพิจารณากลั่นกรอง ก่อนรายงานในระบบ อี มี่ และได้ดำเนินการรายงานไปยังสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การประเมินตัวชี้วัดตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการในระบบ เค อาร์ เอส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ รายงานผลภายในระบบ เค อาร์ เอส วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ได้ดำเนินการกำหนดผู้รับผิดชอบตัวชี้วัดในแต่ละตัวชี้วัด ดำเนินการตามแนวทางของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครบถ้วนในเนื้อหาก่อให้เกิดประสิทธิภาพ เช่น บุคลากร กลุ่มอำนวยการรับผิดชอบตัวชี้วัดจัดเก็บข้อมูล และการรายงานปริมาณขยะมูลฝอย โดยมีการรายงานผลงานขยะมูลฝอย เป็นประจำทุกเดือน กิจกรรม ห้าสอ จิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยใช้กิจกรรม ห้าสอ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง พัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพและการจัดระเบียบ สอง ปรับปรุงสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดี และมีความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน สาม บุคลากรมีสุขภาพกายและจิตที่ดี การฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ฉีดเข็มแรก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดขอนแก่น จำนวน สี่ ครั้ง ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล เครือข่ายอินเทอร์เน็ต ด้วยแอปพลิเคชัน Zoom ดิฉันขอรายงานผลการดำเนินงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ